I just can't let you go.
เวียร์ ศุกลวัฒน์กับทริปแรกที่ไม่มีเบลล่าราณี งานนี้ค่ะทำเอาหลายคนแห่โฟกัสที่แคปชั่นค่ะ หลังจากที่เลิกราจบรักกับรุ่นน้องต่างช่อง ก็ดูเหมือนว่าหนุ่มเวียร์นั้นจะเพิ่มดีกรีความฮอตขั้นสุด เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็ดูเหมือนว่ามีคนคอยจับตามองอยู่ตลอด แถมงานยังมีเข้ามาไม่ขาดค่ะ ทั้งอีเวนต์และงานโฆษณา ก่อนหน้านี้ค่ะยังมีชาวเน็ตขุดภาพมาจิ้นกับนางเอกดังอย่างมินพีชยาอีกด้วยละค่ะ และล่าสุดค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนหลังจากที่เจอเรื่องราวให้ปวดหัวอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็เป็นทริปพักกายและพักใจ โดยในทริปนี้ค่ะพี่เวียร์เลือกที่จะไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล พร้อมถ่ายให้เห็นบรรยากาศสุดชิลเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมากค่ะ และสำหรับโพสต์ล่าสุดค่ะ เวียร์ได้ขึ้นไปโพสต์ท่าบนโขดหิน ถอดเสื้อคีบรองเท้าแตะ โดยโพสต์นี้ค่ะระบุแคปชั่นว่า get busy living or get busy dying ค่ะ
Burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head.